เอ้า โอเคโอเค
พี่พูดอะ
อยู่ไหนวะ
ตรงนั้น
ทำไมทำไมมัจฉาอยู่เมืองนางเงือกไม่นานก็พูดภาษานางนางเงือกได้แล้วล่ะ
สักวันตัวตนของอสุรีเจ้าจะถูกเปิดเผยเมื่อถึงเวลา
ตัวตนงั้นเหรอ
ข้าไปก่อนนะข้าฟังเจ้ามิรู้ความ
เดี๋ยว ไปซะแล้ว
มันก็เดินนี่ เจ้าเป็นใคร
ฮะ ข้าชื่อมีนา
ข้าชื่อมัสยา เจ้าคือมนุษย์งั้นหรือ
ใช่
เจ้าคงขโมยพลังนางเงือกจากพระธิดาเงือกสินะ
ใครหรือพระธิดาเงือก
พระธิดาพวกมนุษย์ใจบาปอย่างพวกเจ้าสังหารไปเสียแล้วตอนนี้พระธิดาคงเกิดใหม่แต่พวกเราต้องตามหาพระธิดาให้เจอและเปิดเผยตัวตนของนาง
อ๋อ
แต่ข้าจะไม่หวั่น จะไม่มีวัน แป๊บหนึ่งนะให้มัน
<laughs>
มาตรง
ญาติดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาหาสมุดอยู่ตรงนี้เหรอเอาไว้นะ แต่ข้าจะไม่หวั่น ไม่หวั่นมีด
ฮะ ไม่วัน
อยู่ไหนอยู่ไหนนะ
อยู่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวมิน
อะไร
บทอยู่ไหนแล้ว
นี่
แต่ข้าจะไม่หวั่นญาติดีกับเจ้าย่า
เอ้ย เอ้ย
พี่บังบท
อืม นี่มัสยา
สมควรแล้วที่เจ้าตกน้ำมีนา
เจ้า ทำไมถึงทำกับข้าแบบนี้
ก็เจ้ามาทำกับพวกเราก่อนเลยล่ะ
ข้าอยู่มัน ข้าอยู่ในโลกมนุษย์ก็ดีอยู่แล้ว ข้าไม่ได้อยากเป็นนางเงือก
แต่ถ้าเจ้าไม่ได้ได้พลังจากพระธิดาเงือกมาเจ้า เจ้า เจ้าคงไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ข้าไปดีกว่า
หยุดนะ
เอ้ย หยุดพลังของเจ้าซะ
ข้าจะไม่มีวันยอมหยุด ให้พวกมนุษย์ใจบาปอย่างพวกเจ้าหรอก
เอ้ย เอ้ย
เจ้า หยุดนะ
เอ้ย อย่าตามเข้ามานะ ข้าจะตามหาน้องสาวของข้า
เจ้าสาวเจ้าไปศึกษาพลังไม่ใช่หรือ
ข้า
<laughs>
ยังไงข้าก็จะตามหา เจ้าอย่าตามเข้ามา เจ้าพาลูกสมุนเจ้ามาด้วยหรือเอเรียล
ข้า ไม่ใช่นางใครไม่รู้ข้าไม่รู้จัก
เจ้าพาข้าหลบหนีไป
จุดนะ มีนา
อย่านะ เจ้าก็รู้ว่าข้าว่ายน้ำไม่เก่ง
เจ้าเป็นนางเงือกแบบข้าแล้วทำไมเจ้าจะว่ายน้ำไม่เก่งล่ะ
ข้าเพิ่งเป็น ข้าไม่ได้อยากเป็นด้วยซ้ำ ออกไปนะ
ข้าไม่เชื่อมนุษย์หลายๆคนหยุดนะ ข้าเชื่อมนุษย์หลายๆคนนั้นอยากเป็นนางเงือก
ข้าไม่ได้อยากเป็น ข้ามีงานทำที่นั่น แล้วข้ากำลังจะสุขสบาย แต่ทันใดนั้นก็ข้าก็ได้เป็นนางเงือก ข้าได้อยู่กับน้องสาว ที่โลกมนุษย์อย่างสุขสบาย ข้าได้เจอน้องสาวที่แท้จริง
น้องสาวงั้นหรือ น้องสาวเจ้าชื่ออะไรนะ
มัจฉา
เอ๊ะ แต่พระธิดาเงือกเราชื่ออันดานี่นะ ไม่ใช่หรอกมั้ง แอบคุ้นๆ แล้วทำไมเจ้าถึงเป็นนางเงือกล่ะ
ข้าไปเล่นน้ำตกกับน้อง แล้วข้าพลัดตกลงมา
เอ๊ะ
หลังจากนั้นข้าก็กลายเป็นนางเงือกเลย
น้ำตก ผู้ที่จะเป็นนางเงือกได้ต้องมีพระธิดาอยู่ในนั้นด้วยนี่นา แล้วทำไมเจ้าถึงเป็นนางเงือกล่ะ
ข้าก็ไม่รู้
น้องสาวเจ้าเป็นพระธิดาหรือเปล่า
พระธิดางั้นเหรอ จะบ้าหรือไง น้องสาวข้าเป็นมนุษย์เหมือนกับข้า จะเป็นเงือกได้อย่างไร
น้องสาวเจ้าอายุเท่าไรแล้ว
สิบเจ็ดย่างสิบแปดแล้ว
ใช่ใช่ไหมเนี่ย
อีกไม่กี่วันก็จะวันเกิดน้องข้าแล้ว
น้อง
จะครบสิบแปดปี
ข้าคิดว่าน้องเจ้านั่นแหละคือพระธิดาเงือก
เจ้าอย่ามาพูดมั่วไปเลย ข้าอยู่กับน้องข้าตลอด
เจ้าอย่าปองร้ายกับพระธิดาอีกครั้งหนึ่งนะ
ข้าไม่เคยปองร้ายนั่นมันน้องสาวข้า เจ้าอย่ามามั่ว พระธิดาของเจ้าคือใครข้าไม่รู้ แต่ไม่ใช่น้องสาวข้าแน่นอน
พระธิดาของเจ้าเมื่ออายุสิบแปดแล้วอะ ผมของเขาจะเปลี่ยนกลายเป็นสีชมพู หางก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูด้วยเช่นกัน ดวงตาก็จะกลายเป็นสีชมพูเป็นอัญมณี
แล้วข้าล่ะ
เจ้าเป็นเพียงมนุษย์ เจ้าจะเป็นได้เช่นไร
ข้าจะต้องอยู่กับน้องสาวข้า ไม่ว่าข้าจะเป็นอะไรก็ตาม
สักวันเจ้าก็ต้องออกไปจากเมืองนางเงือกแห่งนี้
ยังไงข้าก็จะพาน้องสาวข้าไป ออกไปเลยนะ
เจ้าไม่มีวันพาน้องสาวของเจ้าไปได้หรอก เพราะน้องสาวเจ้าคือพระธิดาเงือกไงล่ะ
ข้าบอกว่าน้องสาวข้าไม่ใช่พระธิดา เจ้าอ่ะหยุดพูดไปเลย
เจ้าก็หยุดพูดสิ เจ้าไม่สังเกตอาการน้องของเจ้าบ้างหรือ
ข้า
ว่าทำไมถึงพูดภาษานางเงือกได้เก่งเช่นนี้
เออ นั่นสิ แต่ไม่แน่นอนอ่ะ ข้าอยู่กับน้องข้าในโลกที่โลกมนุษย์ น้องข้าไม่เคยมีหางเลย จนมาเจอเรื่องแบบนี้
เพราะว่าน้องของเจ้าเกิดใหม่ไงล่ะ ถ้าเกิดน้องของเจ้าเกิดใหม่ ถ้าเขาอายุสิบแปดหางเขาก็จะเริ่มเพอโผล่ เมื่อเขาอายุสิบเจ็ดย่างสิบแปด
เจ้าหยุดพูดเลย ข้าไปแล้ว
ตามใจเจ้าแต่ข้าจะไม่มีวันปล่อยเจ้าอีกครั้งหนึ่งแน่
โชว์ตามสบาย ข้า ข้าจะต้อง ถ้าเรื่องนี้จบ ข้าจะพาน้องสาวข้าไปอยู่ด้วย
หายไปไหนแล้วนะ น้อยไปไวซะจริง
เฮ้ย
เสียงน้ำนี่ มันต้องอยู่แถวนี้แน่ นางมีนา ไปอยู่ไหนแล้วนะ
แอบดีกว่า
ข้าต้องรู้ให้ได้
ทำไมข้าหางไม่แห้งสักทีเนี่ย
หรือว่าจะอยู่ในอุโมงค์มหัศจรรย์นั่น
ข้า ข้าปีนดีกว่าแต่มองไม่เห็น
ข้าก็ไม่ได้มีพลัง ที่จะไม่หางข้าแห้งเพราะข้าไม่ใช่พระธิดา แต่ข้าต้องรอดู มัจฉาก่อนว่าเขามีพลังครบหรือเปล่า มีทั้งพลังน้ำและมีทั้งพลังน้ำแข็ง และพลังไอแห้งหรือเปล่า
ฮะ เขาพูดถึงถึงน้องสาวแล้วนี่ แต่มัจฉาก็มีครบทั้งหมดเลยไม่ใช่หรอนั่นน่ะ
ว้ายเกือบตกน้ำนะ
หวังว่าเขาจะไม่เจอตัวข้านะ
เอาพลังออกมาก่อนเผื่อยายนั่นมันคิดไม่ดีไม่ร้ายกับข้า เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พลังข้าหาย
<laughs> พลังเจ้ามันปลิวไปแล้ว
ข้าปล่อยพลังไม่โดน ทำไมข้าถึงเป็นนางที่กาแค่นี้
เพราะว่าเจ้าไม่ได้รับทายาทจากพระธิดาไงล่ะ
ย่า ไม่ ข้านี่แหละพระธิดา
เจ้าดูสร้อยคอข้าซะก่อน มันตกทอดมรดกมา
ข้าก็มีเหมือนกันมันนางเงือกทุกคนก็ต้องมีไม่งั้นนางเงือกนั้นไม่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้หรอก
แต่ของข้าได้จากมาพ่อแม่ข้าให้มา อ้า
นั่นคือของพระธิดาในชาติก่อนไงล่ะ ที่ให้เจ้าเป็นของรางวัล
อ้า
เจ้านะ
เอ๊ะ
ขนาดเจ้าเป็นนางเงือกเจ้ายังกระโดดได้เหรอ
ข้าจะหลบหนี ข้าจะไปอยู่ในเมืองของข้า
หลบ
เออ
หยุดนะ
อย่าตามเข้ามา เจ้าทำอะไร
ข้าจะจับเจ้าไงล่ะ
แล้วเจ้าจะจับข้าไปทำอะไรฮะ
ข้าจะจับเจ้าไปแก้แค้น ที่พระธิดาไปเกิดในวงตระกูลของเจ้าแบบแย่ๆล่ะ
พระธิดาเลือกเกิดเองเป็นน้องสาวข้า แล้วข้าเกี่ยวอะไรด้วย
เพราะตอนนี้พระธิดายังไม่รู้ว่า ว่าเขาเลือกเกิดคือท่าน
งั้นเจ้าก็ไปหาพระธิดาเองสิ
ข้าไปไม่ได้เพราะข้าไม่ได้ไปศึกษาพลังเวทมนต์
แช่แข็ง
แช่แข็งข้าจะแช่แข็งเอาไว้เจ้าช่างโง่เขลายิ่งนัก เจ้าทำให้เจ้าเจ็บตัวสิเอง
ข้าไม่เป็นไรอย่าเข้ามา ล็อกห้อง อื้อ
อยู่ไหนอะนะ
สรุปเราล็อกห้องแล้ว
อยู่ไหน
อืม
โถเอ้ย นั่งโต๊ะทำไมเนี่ย โถเอ้ย อี อย่าให้ข้ารู้นะ
ซื้อห้องห้องนี้ก็ล็อกไงเข้าไม่ได้
ข้าจะจัดการเจ้าให้เข็ด นี่ ประตูก็หนักเหลือเกิน ห้องนี้ล็อกนี่แต่ว่านางคงไม่มีกุญแจหรอก ปะโถเอ้ย ประตูก็หนักหนัก ข้าไปก่อนแหละ
มัจฉาเมื่อไหร่จะกลับมานะ เฮ้ย
ถ้ามัจฉา ศึกษาตำราได้แล้วคงกลับมาได้นานแน่เลย แต่ถ้าเกิดเขาเป็นพระธิดาเงือกจริงๆเขาคงจะ กลับมาไม่นานสักสองสามอาทิตย์นี้แหละ เฮ้ย ทำไมฉันต้องมีหางสีดำด้วยนะ ทำไมตระกูลเงือกของฉันต้องเป็นหางสีดำ
แล้วพี่ต้องเปลี่ยนเสียง
ทำไมข้าไม่เป็นโมตุกลสีหางสีชมพู อย่างธิดาเงือกบ้างล่ะ ข้าถูกพวกคุณดูถูกมามากมายเช่นนี้
แล้วสักพักหนึ่งพี่ก็จะต้อง เปลี่ยนเสียง
ใช่
ใกล้มืดค่ำแล้วข้าต้องรีบไปรับแสงจันทร์
แต่ ถ้าเกิดนางเป็นมนุษย์จริงๆนางก็ต้องรีบมารับแสงจันทร์ดิ ข้าต้องรีบ ไปดักซุ่มนางแล้ว
เอเรียลเขาเจอข้าฉันฉันเจอท่านอีกแล้ว หวัดดีจ้า มารับแสงจันทร์กันหรือใช่แล้วข้าต้องรีบไป แสงจันทร์กำลังจะมา
มืดค่ำเช่นนี้แล้วข้าจะปีนไม่ได้เช่นไร
ข้าจะต้องกลายเป็น
ข้ามองไม่เห็น
มนุษย์ แต่ ข้าขอให้เจอน้องสาวให้น้องสาว หา
ว้ายตก
หาอะไรนะ ให้น้องสาวมาอยู่กับข้าเหมือนเดิม ให้อยู่เหมือนเดิม
เจ้า
นี่ เจ้ามาได้ยังไงฮะ
เอ๊ะทำไมวันนี้หางข้าไม่เปลี่ยนล่ะ
นี่มัน ก็นี่มันแสงจันทร์ไงล่ะ ตราบใดที่เจ้าอยู่ในอ่างแสงจันทร์เจ้าจะกลายเป็นมนุษย์โดยที่ ไม่ ยังไม่กลับไปเป็นเงือกจนกว่าแสงจันทร์จะหายลับไป
เจ้าช่างโง่เขลายิ่งนัก เจ้าเห็นไหมว่าน้ำเนี่ยไม่มีใครกลายร่างเป็นนางเงือกเลย ถ้าหากเราออกไปจากที่นี่ได้แล้วก็จะหายแล้วล่ะ เพราะว่าที่นี่มันเป็นเพียงน้ำจืดไงล่ะ นางเงือก
แสงจันทร์หมดแล้ว
นางเงือกเรา จะสามารถเป็นนางเงือกได้เพราะว่าต้องเป็นน้ำเค็มเท่านั้น เจ้าคงไม่ฟังข้าสินะ
เฮ้ย
มันก็ตามใจเจ้าเลย
ข้าเบื่อในเจ้าจริง
ข้าจะไปดักซุ่มนาง นางมัทนา
ข้าเจอ
เอ๊ะ
ข้าเจอเจ้าทีไร
นางชื่ออะไรนะ
ข้านั่น ข้านะ ข้ารู้สึกแย่ตลอดเลย
เอ๊ะหรือว่านางจะไปนั่ง
แน่ยายมัสยา
หรือว่านางจะไปนั่งบัลลังก์ของพระธิดาเงือกจะยอมให้เป็นเช่นนั้นไม่ได้ เจ้ากล้าดียังไงวะนั่งบัลลังก์ของธิดาเงือกฮะ
ข้าไม่รู้หรอกนะว่านี่คือบัลลังก์ธิดาเงือกอะไรของเจ้านะ
เอ๊ะนี่ไม่ใช่นี่นะ บัลลังก์ของพระธิดาเงือกคืออันใหญ่ตรงนู้น เจ้ากล้าดียังไงวะนั่งที่ของ พระธิดาเงือกนะ
พระธิดาเงือกก็คือน้องสาวของข้า
แล้วจากนั้นพี่ก็ตกลงมา เพราะว่าเพราะว่าที่นั่งนี่
แล้วไงต่อ
เอาไว้สำหรับพระธิดานั่งแต่พี่ก็ลองโอ๊ย
ไม่ต่อ
โอ๊ยใช้ก่อน โอ๊ย เห็นไหมข้าบอกแล้วที่นั่นนั่นเป็นของพระธิดาเงือกคนอื่นจะนั่งไม่ได้หรอกนะ ข้าไปก่อนละข้าเกลียดพวกมนุษย์พวกนี้
เอ้า ทำไมคนนี้นั่งได้ล่ะ
อันนั้นเขาเป็นท่านแม่น่ะ <laughs> เขาได้รับอนุญาตจาก
เอเรียลขอนั่งด้วย เอ้ยหัวโขก
พี่อย่าดีกำลังเนียนๆเลย
เนียนอะไรอ่ะ
พี่อะพี่
เจ้าไปไหน
พี่ทำแผนพังดิพี่ขอโทษนะคะทุกคนก็ ไปดีค่ะไปค่ะอย่าพูดถึงเมื่อกี้นะคะ
ตลกอ่ะ comedy ไงฉากฮาฮา
ไม่พี่ไม่ได้พี่จะต้องทำสมจริงพี่
มินมินยังจะพูดว่าสมจริงเหรอ มันไม่สมจริงตั้งแต่เราเล่นตั้งแต่แรกแล้ว
พี่มันก็ยังพอมีสมจริงบ้างไงอืมตอนรอยแต่ อี พี ที่สามนะคะ